หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ วันนี้เราพามาดู ที่อยู่ในบ่อนะครับว่า ตัวขนาดใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะของจริงๆท่านผู้ชมดูเลย ตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆเลยคือใหญ่มากท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงจริง ๆ นะครับ ดูดนึบเลยนี่สวนเกษตรนานาพันธุ์นะฮะของจริงนะนี่เลยมันอยู่ในน้ำเนี่ยเลยท่านผู้ชม แล้วก็เนี่ย บ่อนี้เปลี่ยนน้ำนะครับกำลังเปลี่ยนน้ำเรียบร้อย ท่านดูซิความใหญ่ความยักษ์ความอลังการนะครับ หอยขมยักษ์รัตนะ สวนเกษตรนานาพันธุ์ฟาร์มต้นตำรับนะครับ ท่านดูเนื้อนะ เนื้อกรุบกรอบเหมือนปลาหมึกน่ากินมาก และขนาดก็ใหญ่มากๆ เนี่ยแหละท่านใดสนใจนะครับ เรามีแบ่งปันเป็นกิโลแล้วนะพ่อแม่พันธุ์นะครับ เอาไปขยายพันธุ์ต่อท่านผู้ชม เนี่ยเขาออกลูกได้เร็วมาก นี่เลยท่านผู้ชมดูนะ ฝั่งนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้คือบ่อเลี้ยงจริง ๆ นะที่เราเลี้ยง สวนเกษตรนานาพันธุ์นะครับท่านดูนี่เห็นไหมลูก นี่คือลูกหอยนะครับ ลูกพันธุ์หอยจริง ๆ เลย หอยขมยักษ์รัตนะนะครับนี่ลูกเป็นอย่างเงี้ย แล้วถามว่าลูกเยอะไหมลูกเยอะนะครับ นี่เลย นี่ก็ลูกนะ นี่ก็ลูก นี่ก็ลูกโอ้ยลูกเยอะแยะเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตรงแม่นะ นี่แหละ เนื้อเขาเนี่ยสุดยอดหนึบหนับกรุบกรอบจริง ๆ นะครับ ดูครับความใหญ่ ความใหญ่ใหญ่ยักษ์อลังการจริง ๆ ดูมือผมนะ เนี่ย อย่างนี้กันเลย หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ เลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ปลาหมึกน้ำจืดท่านผู้ชม ดู เนื้อนี่ปลาหมึกชัดๆเลยท่านผู้ชมเหมือนปลาหมึกเลย หวานกรุบกรอบนะครับ รับไปเลี้ยงได้เลยนะ บ่อเลี้ยงเราก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดไปเลี้ยงในบ่อนะ ก็จะประมาณนี้เลย